สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้อยู่กับงานวัดศรีเจริญนะครับ เป็นงานทอดกฐินใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้ววันนี้มีลิเกนะครับ วันนี้จัดหนักมาก มีของกินเต็มไป วันนี้เราอาจจะได้ปลาโป่งตุ๊กตาไปสักตัวเนาะ
แต่มึงเอาตังค์มา100เดียวแน่นะ
200ครับ พอดีบ้านพี่ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
ไปกันเลย
ไปผมว่าจะแต่งเว็บร้อยยูบ็อกผมนะครับ ลูก56ไปเลย เป็นไง
เดี๋ยวมึงมาเรื่องงานก่อนเรื่องแต่งรถเดี๋ยวค่อย
อ้าวเหรอ เอาเรื่องงานเรื่องงานโอเคโอเคคำคมกับไฟหน่อยครับคำคมกับหลอดไฟ หลอดไฟยังมีหลายสีแต่ทำไมเธอนั้นมีหลายใจ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้อ่านเอาคำคมอย่างเดียวเลยแม่ง
สุดจัดเลยอ่ะไปนี่นี่นี่ไปไป
อยากจะส่งก็ส่งเลย
อันนี้เขาเป็นลิเกนะครับ ลิเกจอแก้ว อะไรอ่ะ วันนี้มีปลาโป่งเต็มเลยอ่ะ เล่นสไลเดอร์ไหม
ได้เด็กน้อยเหรอเพื่อน เด็กน้อยเขาไม่ได้
อะไรอ่ะคน นี่เรายังโตไม่พออีกเหรอ นี่เราก็โตแล้วนะ นี่นะครับผมทุกคนงานทอดกฐินวัดวังขอนะครับพอดีอันนี้เป็นงานที่เขาจัดใหญ่มากนะครับ ซึ่งเป็นรอบหลายปีเลย เพื่อนกล้วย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 ไปไปเราไปเริ่มจากตรงไหนก่อนดี เริ่มแต่นู่นนะ
ใช่ใช่
เดินตั้งแต่หน้าประตูวัดตั้งแต่หน้าประตูวัดเราเดินเข้ามาไปเดี๋ยวผมไปเริ่มที่นู่นนะฮะสายไหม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 
คนไทยซาวคนลาว
เออ
สั่งทวิตตี้
เย็ดเคเอาล่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หน้าวัดแล้วนะครับ นี่วัดศรีเจริญบ้านวังขอนนะครับอันนี้จัดใหญ่มากนะครับ เพราะว่าทุกปีนี่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะจัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่มีงบ
3 ล้าน โอ้พระเจ้า
โอ้13 ล้าน ไปเรามาขวางทางเดินเขาไปเฮ้ยเพื่อนลูกโป่งเหรอเพื่อน
ลูกโป่งยังลอย แต่ไม่เราดูดไม้ยังต้องใช้ฟอยล์อย่างนี้ก็ไม่เอาแล้วเนี่ย
โอ้ยสุดจัด นี่นะฮะมีหลายอย่างเอ้ยมันมีแค่วันเดียวใช่ไหม
ใช่
วันเดียว
น่าจะแค่วันเดียว
เอาแค่คุ้มเลยเนาะ
ใช่
วันเดียว ข้าวหลามยังมีไหมบ้อง
โอ้ยนี่ก็เอะอาจจะคำคมอย่างเดียวเลย
ข้าวหลามจะมีหลายบ้องแต่
โอ้ย
ถ้าเธออยากซ่อง
แต่เราอยากไปเที่ยวซ่อง
ก็เดินไปทั่ว
แต่เราอยากไปเที่ยวซ่องเราไปกับเธอได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราเล็งอันนี้ไว้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาป่าเอาไหม
เราจะเอาจริงเหรอ
เอาดิ
เขาเครียดไปเซียนเลย
เราต้องได้แบบสักลูกกลับบ้านนะ
อ๋อสักตัวหนึ่ง
นู่นสักลูกกระตานั่นก็ได้น่ะ
ไม่ได้ยิงให้ลงหมดเลย
เออ
ตุ๊กตาเลย
โอ้ลืมมาของถ่ายเลย นี่นะคะทุกคนมีสไลเดอร์เดี๋ยวเราจะพาคุณวาเข้าไปเล่นสไลเดอร์กัน
เขาโตแล้วเพื่อนแต่ก็ดีนะไปเถอะ
อ้อ ไหนสายใหม่อีกแล้ว
โอ้ย
กุ้งอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะทุกคน
นั่นมันกุ้ง
อันนี้เขาก็เป็นลิเกจอแก้วนะครับ
นั่นมันไม่ใช่กุ้งนั่นมันกุ้ง
เดินหาอะไรกินก่อน ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไม่เอา
เฮ้ยมึงต้องกินบนเรือดินี่อะไรเนี่ยกินบนโต๊ะ
ไม่
จะเล่นให้ได้เลยอ่ะ
ไปดิ ตัวเองก็ไปนู่นดิไม่ใจให้เจ้าของร้านแล้วไม่ไป
โอ้ โคตรสุดเลยอ่ะ
แกจะเล่นให้ได้เลยยังไง
ใช่แกบอกจะให้เองไปเล่น
หนัวหนัว บอกจับ
เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปแล้ว
ไม่อะเขาไม่ไปอะ
ไปทุกคนเราไปซื้ออะไรกินกันดีกว่า
ลองทักหายปิ๊กดิ
อะ
ทักหายปิ๊ก
มันไม่ตอบ
เพื่อน
อุ้ยลูกชิ้นกินเปล่า
เขาอยากกินอะไรมากกว่าไอ้ที่มันเป็นเรียวๆเห็นไหม
คืออะไรอ่ะ อ๋อมันฝรั่งเลียวอ่ะนะ
ใช่
ใช่เหรอ
รอ3 ทุ่มก่อนอีกนิดเดียว
จะซื้อไหมล่ะเจ๊น่ะ
ไม่มีตังค์
ยิงอันนี้สักรอบไหม
นะ
ยิงอันนี้สักรอบไหมยิงไหม ยิงไหม
มันจะรอดบ่
ยิงไหม เว้ยเพื่อนมากับเขานะเว้ย
เดี๋ยวรอให้คนน้อยๆก่อน
20ตั้ง12ลูก
ไป
เยอะอยู่นะ20 บาทอ่ะ
ไหนเองจะกินอันไหน
เขาอยากได้พวงกุญแจ
เองจะกินอะไร
เดี๋ยวดิหาซื้อไว้ก่อน ตุนไว้ อะไรที่กินแทนข้าวได้มันจะเป็นอะไรที่ดี
ตอนแรกกูจะเอาไก่ย่างแล้วเนี่ยไม้ละ10
สายใหม่ไหม
ไม่
เออสายใหม่ไหม อุ้ยแต่นี้แสดงว่าอันนี้ขายเอดิเนี่ย ปลาเอาได้เลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ไม้ละ5 บาทใช่ไหม
เฮ้ยไม่แอบซื้อเนี่ยต้องเลี้ยงนะเว้ย
ไม่เว้ย
ต้องเลี้ยงนะเว้ย
ข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
<laughs>
เอาหนึ่งห่อครับ
สัก100ไม้จะเป็นไรไหมวะเพื่อน
เอาตังค์มาดิ
เออ
เขาอยากยิงตุ๊กตามาก
รอคนน้อยก่อนนะเพื่อน
เขาจะพวงกุญแจอีก
คนน้อยก่อน โอ้เอาแม่งอันใหญ่เลย
ไม่
75 ลูก100
แต่เขาจะโชว์เทคนิคการยิงตุ๊กตาให้ดู เขาจะยิงมือเดียวเลย
<laughs> นายอย่าทำเป็นแอคเก่งหลาย
จริงเขาทำได้เขากับเป็นยิงคือเซียน
นายอย่าเก่งหลาย โอ้เซียนยิงปลาเหรออย่างนี้เหรอ หรือยังไง โอ้เฮ้ยคนว่างแล้วเนี่ย
โอ้ยเอาเลย
เอาเปล่า
ควักดิวะ
เอาดิ
พี่วัดไปกับพี่ป่ะ
เอาเลย ดิ เอาตังค์ตัวเองดิ
รอบนี้
โอ้ ไอ้เหี้ยระดับเสี่ยกูแม่งมาขอตังค์กู
เอากี่บาทเอาคนละกี่บาทดี
มันกี่บาทอะเอา20 บาทได้12 ลูกเลยนะ
เอา40ไหม
เออเอาเผื่อๆไว้อะมันต้องยิงกี่ลูก
เราหารกันใช่ไหม
50 บาท
เราหารกัน
เอาเท่าไหร่ดี เอาสัก50ไหม เอาไหม
แล้วแต่พวกเองอะ
เราหารกัน
แบงค์ร้อยแบงค์เดียวแต่ยังค่อยทอนพี่50
จ่ายก่อน นะ โอเค เดี๋ยวค่อยให้พี่ว่า
เอา 50ต่อเอา100ยังครับเอา100ยัง
100เลย
แล้วด้านบนนี่ต้องยิงกี่ลูกถึงจะได้
ยิงหมดแล้วแต่ยังไม่อิ่มเลย
เนี่ยด้านบนเนี่ยพวกนี้ต้องยิงกี่ลูกถึงจะได้วะ
หมดแถว
ฮะ
หมดแถว
ว่าแถวไหนวะ
แถวบนที่เรายิงอะต้องยิงให้ยิงหมดแถว มา
จริงดิ เคยเล่นแล้วใช่ไหม
ไม่เคย
อ้าวแล้วรู้ได้ไง
เดาเอา อะไรนะ
ไม่รู้เนี่ยพี่ถามว่าตัวด้านบนนี้หัวนินเนี่ยต้องยิงกี่ตัวถึงจะได้ เนี่ยโดราเอมอนเนี่ย
ต้องยิงให้ลง75 ลูกถึงจะได้ตัวใหญ่
เนี่ย ใช่เหรอ
อันนี้ต้องได้กี่ตัวครับนะ
โอ้ เขากำลังนับอยู่
รบกวนเวลานะ
ใช่ ไหนนายต้องยิงให้ได้อย่างที่พูดนะ ไหนบอกว่ายิงมือเดียวหลับตายิงอะไรอย่างเงี้ย
ไอตัวใหญ่ต้องใช้กี่ตัวครับ
ไหนต้องยิงให้ได้นะ
ตัวใหญ่170ลูก แล้วก็มีตัวกลาง100เดียว 170ตัวใหญ่อะ
อันนี้ขายเป็นเงินหรือว่าเป็นลูก100 ตัวถึงจะได้ไหม
170
ลงไปแล้วตัวนึงนะเพื่อน
อ๋อ
ลงไปแล้วตัวนึงนะ
ล่วงแล้วนะตัวหนึ่ง
มีอันนี้
เฮ้ย
แล้วก็มีอันนี้40
นายนี่โคตรเจ๋งอ่ะ ดูดิเฮ้ย เล่ง
โอ้โหไม่ออก
อ้าว อ้าว
นั่นไป
ไหน
แน่นเกินแน่นเกิน ดึงไง
<laughs>
ดึงไง
ช่วยดึงได้ไหมล่ะ
ใส่แน่นดิ
ใส่รวมๆอ่ะไม่ต้องแน่นเกิน
โอเค
เฮ้ย ดูดิ มือเดียวมือเดียวมือเดียว
เอ้า
มือเดียว ได้ไหมเฮ้ย มึงนี่สุดยอดว่ะเพื่อนเลย <laughs>
ทำร่วงมันหลุดมือไปเมื่อกี้นะ
เอามือเดียวอีกแล้ว เป็นยังไงครับ เฮ้ยเอาซ้ำซ้ำ
ไม่ร่วงไงตุ๊กตาล้มลุก
<laughs> ต้องซ้ำอ่ะต้องซ้ำว้า ตัวนั้นเอาให้ได้ไอ้สีส้มอ่ะ
ตัวไหน
โอ้โหเอานะเอาต่อเลยนะตรงกลางน่ะสีชมพูน่ะนั่นแหละยิงเลย วิ ซ้ำ เฮ้ยมึงแม่นกันจังวะ <laughs> แม่นกันจังวะ เฮ้ยเก่งเกิน
แต่ไม่มั่นใจเขาไง
โอ้โหไหนหลับตาข้างเดียวเพื่อนหลับตาข้างเดียวหลับตา
มีการหลับตาให้เดียวด้วย
หลับตาข้างเดียว แม่นเปล่า เฮ้ยมึงยิงได้ไงวะ มึงยิงได้ไงอ่ะ
เขาเป็นมือเซียนแล้ว
อ๋อสงสัยเป็นฝึกยิงปืนที่บ้านอยู่นะ
โอ้โห
นี่อย่ายิงตัวนั้นเลยตัวนั้นแม่งล้มว่ะ
ตุ๊กตาล้มลุกเหรอ
เอ้ยนับเลยเด้อ
เดี๋ยวเขาก็นำให้ด้านล่าง
แผงแล้วเนี่ย3 ตัว 4 ตัวแล้วเนี่ย
ตัวด้านล่างใช่ไหม
เราเอาแผงได้แผงนะ
เราเอาแค่พวงกุญแจก็พอมั้ง
เออ
ไป
พวงกุญแจได้ตั้งกี่อันวะเนี่ย พวงกุญแจ10 อันใช่ไหมครับ
เราต้องยิงกันใจให้ร่วงสิ
ใช่เราต้องยิงให้ล้มเนี่ยเพื่อน เพื่อพวงกุญแจ
ตัวไหน
นะเอาเนี่ยพวกนี้เลยน่ะ
ไปก่อน
ยิงได้เปล่านาย2 ตัวน่ะ หัวเขียวหัวใจชมพูน่ะ
ล้มลุกหรือเปล่า
ขามันก่ออยู่เห็นไหมเพื่อน
ใช่เหรอ
ล้มลุก ไม่เอาไม่เอา ล้มลุกว่ะ แล้วสีเขียวไหม
ไหนอะ
ด้านล่างอ่ะ
มันไม่มีขา อุ้ย ใส่กูทั้งนั้นอะ
วิ่งสุดยอดกันจังวะสงสัยยิงปืนแม่บ่อย <laughs> ใช่ไหม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ยิงปืนแม่บ่อย เราอะสุดยอดจัดเฮ้ย
ตัวดำไปเลย
ชิ้นหนึ่งดิ ว่าแอบกินนี่
ได้ ไม่ได้
เฮ้ย
ตุ๊กตาล้มลุก
แม่นแทบทุกลูกอ่ะ
เราได้ยิงได้เท่าไหร่ละเราต้องยิงให้ได้10
ดวง
5 ตัวแล้ว5 ตัวแล้ว5 ตัวแล้วเพื่อน5 ตัวแล้ว เฮ้ยซ้ำ นี่6 ตัวแล้ว
10 ตัวต้องเป็นของกู
โอ้โห
นิดเดียวเอง
ปืนนินมันเบาไปเปล่า
อีกนิดเดียวเองยิงดิยิงมาดิพี่ว่าจะร่วงไปนะ
เพื่อนเหลืออีก4 ตัวเพื่อนนายต้องเอาใจดีๆ เพื่อพวงกุญแจของเรา เฮ้ยเพื่อนผมทำได้ไงอ่ะอย่างนี้ต้องรอดอขั้นเทพ <laughs> หัดยิงปืนเนี่ยสุดยอดเลย
เห็นตัวฟ้าไหมตัวฟ้ามันจะร่วงอ่ะ
ทางของเขา
ไหน ซัดยิงเมียกูเย็ดแม่
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะเพื่อน
เย็ดเมียกู
โอ้ นี่น้ำตาลได้ป่ะน่ะ
นั่นตัวนั้น
อ่ะ
เร่ง โอ้โหอย่างนี้ต้องใช้สูตรมาลี เร่งหวังเพื่อหวังผล
อ้าว เนี่ย ตะกร้า
เอาใหม่ไม่เป็นไรเรายังเหลือเยอะ
นินพี่ว่าร่องกลางตรงนั้นน่าจะได้ว่ะร่องกลางไอ้ตัวที่
ตรงไหน
อุ้ยเหลือเยอะเลยนี่หว่า
มัน หันข้างอ่ะเห็นไหม
ฮะ
ร่องกลางที่มันหันข้างนะ เออนั่นแหละยิงตรงกลาง
1 2 3 4 5 6 7เหลืออีก2ตัว
ปัง
เหลืออีก2ตัวเพื่อน
เฮ้ยเขาเหลืออีกเยอะ
เหลืออีก2ตัว8ตัวแล้ว อ้าว
หัวแตก
เฉียวหัวเฉียวหัว
เขาต้องยื่นเข้าไปอีก
เฮ้ยตัวเดียวเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ยตัวที่10
ได้ละ
โอเค
พวงกุญแจเขาได้ละ
ได้แล้วเราเอาเรื่อยๆเอาให้มันหด
เดี๋ยวเขาโชว์เทพเองเห็นนั่นไหม เห็นไอ้จุกๆส้มๆไหม
เอาให้มันหดเอาให้มันหมด
เดี๋ยวเขายิงไอ้จุกๆส้มๆส้มๆเลย
โอ้ยมันเหลือขนาดนั้นเลยติ
อุ้ย
มันเหลือเกิน
ตัวไหนตัวไหนพี่จะยิงไอ้จุกๆยิงตัวไหนอ่ะ
นะมันเหลือเกิน เพื่อนตอนนี้เองก็ได้แล้วนะ
คนไปขออีก50 บาท
เอาพวงกุญแจสักอันหนึ่งครับเพื่อนพวงกุญแจติดไปเลย เฮ้ยเพื่อนมาลองยิงบ้างดิ
เขาจะบอกเทคนิคกับเพื่อน
เอ๊ะถือ
บอกเทคนิคนะไม่จับสองมือก็ได้แบบนี้แล้วก็พยายามอีตัวเข้าไปแล้วก็ให้อย่างที่ต้องยื่นไปทำไงอ่ะให้แบบนี้ยื่นไปอย่างเงี้ย
ไหนวะเพื่อน
ยื่นไปอย่างเงี้ยแล้วเล็งตัวไหนก็ได้แล้วก็ยิง
สั่งไอ้ยื่นมือยังแล้วเป็นไงอ่ะ
โอ้ไม่แม่นเลย ยิงตรงนั้น
เออ ขยับไกลๆนี่เฮ้ยเพื่อนขอลองมาก
เดี๋ยวเขาดูเองดูเทคนิคกันนะ
เพราะว่าเรามัน
เลือกให้หน่อยอันไหน
10 ตัวแล้ว
มันมีสองแบบเว้ย
เดเลือกให้หน่อยอันไหน
อย่างนี้อย่างหนึ่งละอย่างสองคือมือเดียว
อันไหนพี่เด
ได้สองมืออ่ะ
สองมือมันจะนิ่งเป้ามันจะนิ่งกว่าเว้ย
อ๋อไหนรู้ด้วย
เรายื่นตัวเข้าไป เนี่ยมันจะประมาณนี้เลย
เฮ้ย ได้ไงวะ
ถ้ามันใส่ลูกแน่นได้ก็คือเม็ดเดียวก็คือร่วงแล้วนะ แต่ใส่ลูกแน่นเกินไปล่ะ
อันนี้
เออ ทำแบบเขาอะยื่นตัวเข้าไปยื่นตัวเข้าไปเล็งตัวเล็งตรงตัว
อ้าว นี่
เอออย่างนั้นแหละ
โอ
อีกนิดเดียว้
เจ็บหลังหลาย
อุ้ยนั่นเกิน
ไม่แน่
คุณถ่ายนู่นบ้าง
อ๋อลูกแกะ
ของเรากี่ตัวเพื่อนโอ้เราได้แล้วเนี่ยพวงกุญแจอันนึง ตายตายซะ เอา ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ตัดออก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 
พี่ขอแล้วกันนะ
อุ้ยสุดยอดอ่ะ
บนน่ะ เห็นไหมไหน
บนอ่ะกำลังจะร่วงไง
เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย
สังเกตอยู่ ยิงเมียกูเย็ดแม่
โอ้ยหน้าหงาย หน้าหงายหน้าหงาย
ต้องยิงข้างล่าง
อย่าน้องซ้ำให้แล้วน้องซ้ำให้แล้ว
ไอ้เหี้ย ตรงนี้แหละอ้าวคุณลุงถึง
เอา ตายไหม
อัง
โอ้ย
มันหันหน้ามาคุยกับเราแล้วนี่ เหลือเท่าไหร่3 เมตรสุดท้าย
3 เม็ดสุดท้ายยายน้อยก็ได้พวงกุญแจ
เดี๋ยวนะ
ได้นะ
ทำไมลูกนี้มันดูหลวมๆวะมันแตกเหรอ
เออไม่เป็นไรใช้
เออว่าแตก
มันแตกนี่หว่า
แม่ค้าครับลูกแตกครับ
โอ้ยลูกนี้มันยิงไม่ได้สักทีสามลูกนี้ดูดิมันจะลงไหม
หนึ่งกูเริ่มเราไปทาง
อุ้ยเหลือเม็ดเหลืออยู่ โอ้ยสองลูกสุดท้ายเนี่ยต้องเอามันลงให้ได้นะ
ครับผม
<laughs>
เม็ดนี้น่าจะลง
ไหนก็ว่าไปเฮ้ย
อุ้ย พี่เอง
มันอืดเกินไปแล้ว
โอ้ย
เอาแค่นี้แหละ
นะครับ
นะแม่ค้าครับนับเลยครับ
ทั้งหมดเลยครับแผงนี้เลย
หนักใกล้ล่วงแล้วนะ ใกล้ล่วงแล้วนะ
อุ้ยมันเหลืออีกนิดเดียวเองเนี่ยโอ้โหมันหมดดอกไอ้หมดลูกใช่แล้ว
เออ เฮ้ยมันร่วง
นะครับอีก20 บาท
<laughs> พอแล้ว
มันเหลืออยู่ข้างนอกเหรอวะมีเหลืออยู่ข้างนอกอีกเม็ดไหม
ใต้แน่เม็ดหนึ่ง
ยังเหลืออีกลูกนึงเหรอ
เย้ กูไปฉากมันได้แล้วเย้
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันร่วงอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ตังค์เหลือกันคนละเท่าไหร่จ๊ะ
เอาแม่ค้าครับ
เขาเหลือคนละ50
50เหมือนกันเลย
เฮ้ยอย่าไปซื้ออะไรกินกันต่อ ได้อย่างน้อยๆเราก็ได้พวงกุญแจสักอันหนึ่ง
เหลือ50 แล้วล่ะ
ทั้งหมดนะครับแผงนี้ทั้งหมดเลย
ตรงนั้นน่ะหมดเลยนะ ยิงแทบตาย
ไปเดี๋ยวเราไป
เพราะว่าพี่ว่ามีแตะ20นะเว้ยเกือบแตะ20นะเว้ย
เลือกพวงกุญแจกันดีกว่า
น่าจะเกือบแต่ 20
เลือกมาเลยเลือกมาเลย
น่าจะได้สัก2 อัน
เดี๋ยวเขาให้เองอันนึงไหมเอาคนละอันเขาอะไรมีคนเขามีเยอะแล้ว
พี่เดแม่อันนี้ก็อันนี้
เฮ้ยอันไหนที่มันสวยๆเลยเลือกเลยเนี่ย
อาจจะเป็นอันนี้ไม่แน่ก็อันนี้
ไอ้เจ๊เป็ดน้อยเองอะ
ตรงนั้นอีกตัวนึงครับ
มีเรื่องหลายอย่างนะ
เอาเนี่ยเอาคนละ 2 อันเอา
ทุกคน
เดี๋ยวรอเขานับก่อนเพื่อนเดี๋ยวรอ
เขาบอกได้ 2อัน
ให้เขานับก่อนมันกี่อัน เฮ้ย
3 ตัว
เฮ้ย
ได้พวงกุญแจ2 อัน
ไปเลือกเลย
ไอ้เจ๊เลือกเลยเจ๊ผมให้ตัวนึง
เจ๊เอาอันสวยๆเพื่อน
ครับ
เอาเป็ดสักตัวไหม
เอาเป็ดดีกว่าว่ะ
เออเอาเลยหยิบไปเลย
เฮ้ยเจอนู่นเจอนู่น
เลือก
เอาเป็ดตัวนึง
เออเอาเป็ดตัวหนึ่งไป
วะ
เอาไอ้เขียวนั่นเปล่า หรือสีฟ้า
เอาอันนี้ดีกว่านี่นะ
เดี๋ยวอันนี้เลือกมาเลยนี่เลือกมาเลย
หรือจะเอาพวก หรือจะเอาไอ้นี่
ขอให้นี่เลือกละ
หลายอย่าง
โอเค
เปิดเบียร์ก็มีนะลูก
โอเค
ไป นี่อยากได้ตัวนี้อ่ะ
เดี๋ยว อันนี้ผมขอไปใส่กระเป๋าโรงเรียนนะ
เอาตังค์มา
ขอไปใส่กระเป๋าโรงเรียนเอาไม่ให้เว้ย
อ๋อ
เย้เราได้มาแล้ว
ไป ปลาโป่ง
เอ๊ะ
ปลาโป่งเป้าปลาโป่งเป้า ปลาโป่งเป้า
นายกล้าปลาปะล่ะ
เขา
นายปลาแม่นปะล่ะ
ปลาไม่แม่นนะดิเพื่อน
ปลาที่นี่
เอากี่บาท40ใช่ไหม
ใช่
ไปเราไปรอกันดีกว่า ทุกคน เขาให้ปลาแนวไหนนะ ถามเขาหรือเปล่าแนวนอนแนวตั้งแนวสูง
ได้หมดแหละ
แนวเขแนวเปง เฮ้ย
ถ้าได้เลือกไว้เลย
ปลายังไงดีวะเนี่ย
สามชั้นแถวใครแถวมัน สามชั้นก็ชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้ใช่ไหม ค่อยๆขึ้นไปอ่ะ
ไม่ต้องเล้ง
แต่คนละอันนะให้ปลาก่อนเลย
โอ้แรงเกิน
ช้าก่อนช้าก่อน
ปลาก่อนเลยเพื่อน
เขียนก่อน
โอ้ยเลยด้านล่างด้านล่างด้านล่างเอาให้เรียงกันเพื่อน
มันเรียงอะไร
เรียงกันด้านล่างด้านล่าง เฮ้ยเอาเฮ้ย เหลืออันเดียวไง ว้าว
เฮ้ย
เอ้ยเหลือใครเหลือใคร
เหลือ
โอ้ยเอาล็อกนี้ เฮ้ยให้เขาออกก่อน
อีกนิดเดียวเองเฉียดลูกเฉยเลย
สวย
โอ้ โอ้เสียแล้วเสียแล้ว
จับแบบพี่ดิ
เอาลอง
เอาแล้วเอาแล้ว
เออ
แม่จับตามกูด้วยจับตามกูด้วย
เออ
ข้างบนข้างบนข้างบน
ว้าวว้าว
ข้างบนเขาให้เวียงข้างบนข้างล่างนู่น
ยังไงก็ไม่ได้แล้วคว้างไปเถอะ
เนี่ย
จะซื้อให้อีก
เอาอีกไหม
เอาอีกดีไป
เอาอีกดิ
มาเอาตุ๊กตาให้นายให้ได้
นี่
เจ็บแล้วครับ
เอา ให้แจ็คพอต
เอาอีกรอบนึง
รอบนี้ต้องได้นะตุ๊กตาให้เพื่อน เฮ้ยนะโม โอ้นันบาทเชยเย
อ้าว
เชี่ย
ลูกแรกนอนเลย
เอามึงปลาให้หมดเลยเพื่อนไป เพื่อนเอ้ยตุ๊กตาข่อย
มาดู ลงไป
เฮ้ย เอาให้มันเรียงกันนะ ยังไงก็ไม่ได้แล้วล่ะ
พี่กองก็มีพี่กองมีซื้อให้
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
ลบ
นี่ก่อนอย่าให้พี่ก้องคนสุดท้าย
เอาล็อกเดิมล็อก
เรียงอันนี้ให้มันเรียงอ่ะ
เลี้ยงเลยเอาให้มันเรียงลงมา
โอ้ย
โอ้
เรียงเหมือนพี่เลยลอดช่องอ่ะ
ไม่ ปลาคนละล็อกคนละล็อก เอาเลยไม่ได้แล้วล่ะ อ้าว ฮะ เอา
ขึ้นอยู่กับลูกนี้
ไม่คือมันต้องเรียงลงมา
แบบแถวเดียวได้ไหมครับ
แบบเบิ้ลนับหนึ่งครับ อ๋อแบบเบิ้ลนับหนึ่ง
เอาเลยไม่ได้แล้วล่ะเหลือพี่ก้องละ
แบบเบิ้ลนับหนึ่ง
เหลือพี่ก้องละเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาต้องเสีย
แรงเกิน
อ่ะ
ไปไงให้รอดช่อง
ดูน้องนี่ดูน้องดู อ่ะ
เอา
เอาว่ะนะโม นี่อ่ะ เลียง เอาละ
พี่เสียงโดนลูกโป่งนะปุ๊บ
สอนกูดีจังเลย สอนกูดีจังไปพอละเฮีย
ดันไปเสียลูกเดียวกันกับกูด้วยนะ
เออมันลูกนอนอ่ะไปซื้ออะไรกินดีกว่า
เป็นแม่ชีอยู่ในวัดก็อาตมาหนีศึกหนีสงครามอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับลูกกับผัวที่ตายจากไปบวชซะโยม ดีหักให้เรียบร้อยผ้าขาว
เดี๋ยวเรากินด้วยกัน
มีโกนปลงผม
ราดน้ำจิ้มเหมือนเขาเลยครับ พิเศษหอย
พิเศษหอยค่ะพิเศษหอย
<laughs> เอาร้อนๆเลยเนาะเราอะ ทอดใหม่ๆจากตรงนู้นอะ
เอาหนึ่งกล่องทอดเอาขอร้อนๆนะครับ หนึ่งกล่องร้อนๆไม่เป็นไรครับ
ชิมเลยลูกชิมป้าท้าเลย
ปากพองแน่นอน
มันอยู่ในเตามันก็ร้อนนะมึงคิดดิ
เขาเพิ่งเอาออกจากเตาเมื่อกี้
กูมั่นใจเลยว่าเพื่อนมึงไม่กล้าจับอ่ะ
มันร้อนอยู่แล้ว
ป้าให้ลองแล้วให้ชิมด้วยอ้าว
โอเคครับ
ไม่กล้าจับแน่
<laughs>
เอาสิ
ป้าท้าให้ชิมเลยแล้วอ้าว
ลองเลย
ต้องไม่ใช่พี่กล่องเลย
ถ้าไม่ร้อนป้าไม่เอาตังค์อ้าว
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวกูโชว์พี่อินเดียมือแปะ
อินเดียมึงแปะ
มือแปะพี่มือแปะน้ำมันอ่ะ
เออสุดจัดอะ
เอาดิ
ไปรอนู่น
ว่าเป็นไง ว่าเป็นไงครับผมเกรงใจ เฮียเราได้เป็ดน้อยไอสัตว์ เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูยอมไม่ได้นะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอ้ยกูยอมไม่
อ้าว
เขาได้เป็ดใหญ่ว่ะ
ได้ว่ะ
อ้าวมันได้เป็นใหญ่
เขายิงกี่ลูกวะน่ะ
ไอ้สินด้วยนะ
เอ้ยกูยอมไม่ได้
ไอ้สินด้วยนะแบบ
ใช่เหรอ
เออ
เออ
แล้วละ
มาเด้อกินข้าวเด้อเฮีย
รีบจังเลย
หลังกำแพงด้วยเออ
รีบจังเลย
มานั่งดิเพื่อน
เสียกล้องกูไปละ
นั่งสิเพื่อนนั่ง
เปิดครับ สูครับ
นั่งซุ่ม
อ้าวผิดได้
อ้าว กินดิ กินพลาสติก
อ้าว อะไร
กินกระดาษ
เออได้ไม่ใช่
โย
เฮ้ยทำไมคนแรกมันได้เยอะจังวะ
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้องไปทวงแม่ค้ากูจะบอกว่ามันไม่เย็น
คนแรก
หอยหดตัว
มันไม่ร้อน
คนแรกแม่งได้เยอะมาก
หอยหดตัว
กูจะ ไปบอกเขาว่ามึงดูเห็ด
เห็ดเหรอ
ไม่ใช่เห็ดหอย
หอย
กูจะไปประท้วงว่ามันไม่ร้อน
อ่ะ โอ้เอาเทน้ำจิ้มดิครับ เอาเฮียมีแค่ซ่อมมันเดียวอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยกินอย่างนี้มันดูไม่สะอาดเลย
ไม่เขาอยากเดินไป
เดี๋ยวกินนี่เสร็จก่อนเพื่อน
ตุ๊กตาของศิลป์ว่ะ
อ๋อ
เขารู้สึกเขาเห็นแล้วเขา
ยังเหลืออีก30 บาทเล่นเปล่า
เอาไหมล่ะ
คราวนี้ต้องเอาอะไรดียิงเป้าเหรอ
กองกุญแจเหมือนเดิม
เอ้ยแต่มันได้20 บาท มัน
ได้แค่13ลูก12ลูก
เงินหมดเลยยัง
มาครับมา
เรื่องของ
หมดแล้ว
เออ
ว้าหมดเจหมดยังเงินนะ
เหลือเรื่องของเอง
หมดแล้ว
โอ้โหกูต้องกลับไปเอาเงินที่บ้านบอ
ถูศาลาหรือยัง
มากินข้าวครับ
ล้างบาตรหรือยัง
อุ้ยคำโตโต โอ้เจ๊หน้ามืดตามัวไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย
เรียบร้อยเลย
หน้ามืดมากเลยเมื่อกี้
แซ่บหลายเลย
เฮ้ยดูนะครับ
แซ่บหลายเลยทีนี้ เป็นไงครับ
อร่อยมาก
ไฟโทรศัพท์พี่เจนอ่ะ
เออ
กระจอกเกินไป
มันจอกเกินไป
ซื้อ KR แล้วแหละ
ดูโทรศัพท์ไอ้นี่นะเราดูไฟโทรศัพท์ไอ้นี่เจลองปิดดู
แม่ชีจะเล่าให้เองฟังวันนี้แหละ
แล้วถ้าแม่ชีไม่บอกเสมานะครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวหลวงพ่อรับผิดชอบเอง
เนี่ย
ไม่ต่างเหี้ยอะไรเลย
หยิบเอาเลยเด้อ
สมอง
อ่ะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ เราอาจจะแค่นี้นะครับผมสำหรับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอปีใหม่อย่างเดียวเฮ้ย
แต่มึงบอกว่ายุงเยอะมึงไม่น่ามา
มา เพราะว่าจุดเตาแล้วมันจะอันนี้แน่นอน มันจะไล่ยุงโอเคทุกคนแค่นี้แหละครับ ไปละ <laughs>